บริการชุมชน
จริงใจซื่อสัตย์พัฒนาชุมชนทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาขอเชิญพี่น้องชาวชุมชนโชคสมานทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหาเลือกตั้งเลือกคณะกรรมการชุมชนครั้งใหม่เพื่อเป็นแกนนำในการสะท้อนปัญหาของชุมชนเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนที่จับต้องได้พร้อมเป็นคณะทำงานที่มีจิตอาสาทำเพื่อชุมชนโชคสมานของเราโปรดเลือกทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้าเลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้ายกทีมโปรดกาทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าแบบยกทีมเพื่อการทำงานเป็นทีมเพื่อประสานงานทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ให้โอกาสนักพัฒนาผู้มีจิตอาสาทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้า ทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าภายใต้การนำของสายันบัวผุดหรือยันเบอร์หนึ่งนุกูลใส่ละไม้หรือกูลเบอร์สองหวนจันชุมหรือหวนเบอร์สามสมทิพย์พุทธร้อยหรือแอะเบอร์สี่และวิทยวัฒน์แก้วละเอียดหรือน้อยเบอร์ห้าเลือกคณะกรรมการชุมชนโชคสมานครั้งนี้เลือกทีมรวมใจโชคสมานกาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้าแบบยกทีม
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิด
ทำงานด้วยความจริงใจซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใสใส่ใจเรื่องการพัฒนาชุมชนต้องทีมรวมใจโชคสมานเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า ยี่สิบห้ามิถุนาเข้าคูหาเลือกตั้งณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดมัดยะเมาะมุสลิมเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเพื่อเลือกคณะกรรมการชุมชนโชคสมานครั้งใหม่กาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าให้โอกาสเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้าทีมรวมใจโชคสมานกาแบบยกทีมเลือกหนึ่งถึงห้าแบบยกทีม
ช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี